ความรู้สึกที่ขึ้นไปเป็นเวทีแล้วเห็นแฟนคลับมาแบบแฟนคลับคู่เรามาเชียร์เยอะขนาดนี้
มันไม่ใช่แค่คู่เราด้วยเลยสิครับ
อ่า
แฟนคลับของทุกๆบ้าน
อืม
อืม
รู้สึกว่า
พองไปมา
พอเราโชว์อะไรออกไปแล้ว หรือว่าร้องเพลงอะไรแล้ว แล้วเขามี มีความรู้สึกร่วมหรือว่ามีส่วนร่วมในสิ่งที่เรากำลังโชว์ออกไป
มีส่วนร่วมมา
อืม
แค่โบกแท่งไฟตาม แค่เนี้ยก็ก็ก็รู้สึกว่าประทับใจ
อืม
อืม
มาก คือจริงๆแล้วตัวอ่า
อยาก
LOL Fan Fest เนี่ย
ค่ะ
มันถูกประกาศว่าจะจัดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ
อืม
ค่ะ
ครับผม แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆแต่ช่วง
อืม
สองพันยี่สิบ อะก็เป็นช่วงที่ผมกำลังเริ่มคิดแล้วว่าอยากอยากเรียนต่อ
อืม
อืม
อืม แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า เออมันก็เลยก็เลยคิดว่าจะเอาโชว์หลายๆอย่าง หรือว่าเพลงหลายๆเพลงอะมาใช้ในการที่แบบว่าเออเผื่อเผื่อในอนาคตเราไปเรียนต่ออะไรแบบ
อืม
อืม
ว่าผมคิดไว้ในหัวสักพักใหญ่แล้วเหมือนกันครับ
อา
เพียงแต่ว่าอ่าด้วยสถานการณ์โควิดมันก็เลยถูกเลื่อนออกไป แล้วก็ อ่า แล้วตอนนี้ก็คือเรื่องเรียนต่อก็ยังคิดอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า
อา
มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราต้องเอาเงินในในในจุดของเรียนต่อไปใช้กับการซื้อบ้านก่อนอะไรแบบ
อ๋อ
ก็คือก็คือยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ทิ้ง plan เรียนต่อเป็นคนอ่อนไหวง่ายจริง
อืม
เป็นคนคิดมากมากๆในคอนเสิร์ตก็คือตอนประชุมกัน หรือว่าตอน ตอนซ้อมอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นคนที่แบบ ใส่ใจรายละเอียดมากจริง มากจนถึงขนาดที่ว่าอ่า
ค่ะ
คือผมอาจจะเป็นมีปัญหาเรื่องจำเนื้อเพลงอะไรแบบเนี้ยเราก็จะโฟกัสเรื่องเนื้อเพลง
อืม
แต่ว่าคริสเป็นคนจำเนื้อเพลงไวมาก
อืม
เขาก็จะ move on ไปเรื่องต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นอ่า run การ run คิวต่างๆ transition ระหว่างโชว์อะไรเงี้ยครับผม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย กลัวตามน้องไม่ทัน
อืม
เรากดดันไหมแอบกดดัน
กดดันกดดันมากเลย
เรามีวิธีกำจัดตรงนั้นมันยังไงอะแบบ
อืม
คลายความกดดันเรายังไง
มาก็โฟกัสไปทีละอย่างอะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกก็คือผมเป็นคนจำเนื้อเพลงไม่เก่ง ผมก็โฟกัสที่เนื้อเพลงก่อน แล้วก็ให้คริสอ่าเคลียร์เรื่อง เหมือนแบบเราต้อง perform สองเป็นคู่ถูกไหมครับผม
อืม
เพราะงั้นเราจะแบบ ถ้าเกิด perform แล้วคิด จำเนื้อเพลงได้ แต่ผมจำเนื้อเพลงไม่ได้เนี่ยอะไรเงี้ยมันจะ move on ต่อไม่ได้ ผมก็เลยแบบไล่ไปทีละ step มากกว่า แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าเครียดมากๆเนี่ย ก็ไปหาพวกพี่ๆครับ
อ
พี่ออฟพี่เต้
ืม
พี่นิว พี่กัน เขาจะเป็นเป็นแบบ
อา ช่วยได้ใช่ไหม
ช่วย
ช่วย
คะ?
ได้เขา entertain
ได้
อ๋อ
เราได้ครับผม
อ๋อเขาคือเราเครียดมากแบบ
อ๋อ เหรอ
ใช่เครียดมากแล้วคือเราเราจะเห็นโชว์ของคู่อื่นๆ
อืม
แล้วโชว์พี่ออฟ พี่กัน พี่เต้ พี่นิวอะไรเงี้ยทำให้เราแบบ หายเครียดได้อะเพราะว่าแบบเป็นโชว์ที่สนุกมาก
อืม
แล้วพอหลังคอนเสิร์ตยังได้คุยกับคิดไหมคะที่แบบเออเนี่ยเรื่องว่าเอ้ยจบแล้วมันเป็นยังไงเหมือนที่เราตั้งใจกันไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันในระดับหนึ่งครับ ส่วนใหญ่พอเคลียร์คอนเสิร์ตไปแล้วเหมือนโล่งมากกว่า
อืม
โล่งจริงๆ รู้สึกเหมือนแบบ ปล่อยตัวเองในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าช่วงใกล้คอนเสิร์ตก็จะไม่ ทานของทอด
ค่ะ
ไม่ทานดึกกลัวแบบกรดไหลย้อนแล้วกระทบเสียงอะไรเงี้ยครับโหเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
พอจบคอนเสิร์ตปุ๊บโหผมกินทุกอย่างที่ผมอยากกินเลย
อืม
เคลียร์ตัวเองมาก
อืม
แล้วก็ พอพอ จบคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยสิ่งที่คุยกับคริสไม่ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตเยอะนัก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเล่นเกมด้วยกันมากกว่า
อ๋อ
อ่า
อ่า
คือ
เมื่อคืนก็เพิ่งจะเล่นเกมด้วยกันมา
คือปลดปล่อยแล้วปลดปล่อย
ใช่เหมือนแบบก่อนหน้านั้นคือไม่กล้านอนดึกมากเดี๋ยวกระทบเสียง
อ่าไอ้แม่กลับ
โอเคพอแฟนๆ
แฟนแฟนแฟนๆ
มาที่แฟน
พอแฟนเห็นคู่เราบนเวทีแล้วมัน happy อย่างนี้เราในอนาคตเราจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกไหม
ก็ยัง อืม
อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเลยผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้แบบได้ขึ้นมา
อืม อืม
อ่า perform ในในคอนเสิร์ตที่ใหญ่ระดับนี้กับคริสอีกหรือเปล่าแต่ว่าก็รู้สึกว่างานงานอื่นๆที่เป็นงานลูกค้าก็ก็ยังมีอยู่นะ
อืม อ่ะอย่างอนาคต
ค่ะอย่างอย่างอย่างเมื่อวานนี้เองก็เป็นหกปีของโซตัสเหมือนกัน
แพน
ใช่อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องบังเอิญมากครับบังเอิญจริงๆ
ค่ะ
อืม
ก็คือตื่นเช้ามาผมเพิ่งทราบว่าอ๋อครบหกปีพอดีเลย
อืม อืมหลายคนก็ยังแบบว่าย้อนกลับไปในในในวันนู้น
อืม คิดถึง เนาะ
คิดถึง moment
อืม
คิดถึงตำนานแบบที่ว่า
เก่า
ตำนานเลยเหรอครับ
เออ
มันเป็นตำนาน
ๆเออคู่เราเป็น
โซ
นะมันเป็น
ตำนาน
โซตัส
คู่จิ้น
ตำนานคู่เราเป็น
เลยเหรอครับ
แรกๆแบบ
โซตัสมันสร้างอะไรให้กับให้กับสิงโตบ้างอะคะ
ตำนาน
โอกาสครับ
อืม
เพราะว่าก็ก็ก็พูดได้ตามตรงว่าถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีโซตัสในวันนั้นก็คงไม่มีสิงโตในวันนี้จริงๆ
อืม
อืม
อืมก็เปิดโอกาสในการแสดงของสิงห์หลายๆเรื่องต่อมาเยอะมาก
ซีรีส์วายในในในหกปีที่แล้วกับตอนนี้มันต่างกันไหมคะสำหรับสิงห์เอง
production ที่ใหญ่ขึ้นอ่ารายละเอียดและคุณภาพที่สูงขึ้น
อืม
เหมือนพอมันเปิดกว้างมากขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
เกิดอะไรขึ้น
อ่า
พอพอซีรีส์ถูกเปิดกว้างมากขึ้นสังคมยอมรับมากขึ้น
อืม
มันก็จะเกิดการแข่งขันในในในหมู่ผู้ผลิตมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ทำให้อ่าผู้ชมหลายๆท่านมีทางเลือกในการรับชมซีรีส์มากขึ้นอาจจะซีรีส์เรื่องนี้ถูกคออ่าถูกคอผู้บริโภค
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของ production ในเรื่องของบทหรือว่าในเรื่องของตัวนักแสดงเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสได้เลือกหลากหลายมากขึ้น
อ่า
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เองมันไม่ได้แตกยอดแค่แบบว่าเรื่องของประสบความสำเร็จในการแสดงแต่มันแตกยอดไปถึงเรื่องของผลงานต่างๆธุรกิจหรือว่าเรื่องของงานของของสิงโตของคริสเองด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคิดไหมคะว่ามันจะมีวันวันวันนี้
เอาจริงๆตอนที่ตอนที่เราเริ่มทำงานในปีแรกๆเราแค่เราก็คิดแค่ว่าโอเคแค่ทำงานไปเรื่อยๆก็พอใจแล้วแค่
อืม
อืม
มีงานทำไปเรื่อยๆเราเราพอใจแล้วเราไม่ได้หวังว่าจะโด่งดังหรือว่าจะมีงานเอ่อหรือว่าเป็นที่รู้จักมากมายขนาดนั้นเลยแต่ว่าโซตัสก็ก็นับว่าประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราคาดคิด
คนมองด้วย คนมองด้วยว่ามันเป็นซีรีส์ที่อ่าไม่ต้องมีการฉากจูบที่ดูดดื่มหรือว่าอะไรบนเตียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในในมุมสิงโตมองอย่างนี้ว่ายังไงบ้างอะคะ
อืม
ก็จริงๆมันเป็นแล้วแต่อ่า แล้วแต่ taste ของแต่ละคนบางคนก็อาจจะชอบให้มีอ่าฉากที่อ่า love scene ต่างๆอะไรอย่างนี้ครับหลายๆคนก็บางคนก็
ค่ะ
เอาเรื่องเรียนไปเรื่อง
ชอบแค่ผิวเผิน
เอาเอาเอาซื้อมาแล้วก็ไปเลิกเรียนแล้วก็จบ
อะไรแบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าในอนาในในปัจจุบันเนี้ยซีรีส์ค่อนข้างเปิดกว้างมาก
ค่ะ
ว่าจะมีซีน love scene หรือไม่มี love scene ก็ได้แล้วแต่ว่าคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยจะชอบแบบไหน
อืม อืม
อืมซึ่งเหมือนกับว่าโซตัสในในปีนั้นๆน่ะเป็นปีที่เป็นปีแรกๆที่มีซีรีส์
มีซีรีส์วายเนาะ
เป็นใช่เป็นซีรีส์เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆนะครับผม
อ่า อืม
ใช่
ก็อาจจะพูดได้ว่า ตอนนั้นผู้บริโภคยังไม่มีทางเลือกมากนะ
อ่
ค่ะ
อ่า
า
อ่า
ก็เลยก็เลยบูมขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นถือเป็นโชคของของของสิงห์แล้วก็ของทุกๆคน
อ่ะ อ่ะ